ก็เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีกับนางร้ายหน้าสวยแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัยลูกสาวของอดีตนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างชัยากรสิทธาชัยโดยที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแต่ก็ยังคงมีผลงานให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องแต่ปัจจุบันทางด้านแก้มบุ๋มปรียาดาเป็นทั้งนักแสดงและก็ได้ผันตัวไปเป็นบล็อกเกอร์ความงามบนช่องทางโซเชียลของเธอรวมมาถึงเป็นแม่ค้าออนไลน์ในช่วงโควิดระบาดอีกทั้งยังเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีโชคดีในด้านการเสี่ยงโชคมากๆเลยทีเดียวซึ่งล่าสุดก็ต้องบอกเลยว่าแก้มบุ๋มปรียาดาโชคใหญ่หล่นทับจนดีใจเฮลั่นบ้านหลังจากถูกรางวัลที่สี่รับทรัพย์เน้นๆ สี่หมื่น กว่าบาทโดยที่ทางด้านแก้มบุ๋มปรียาดาก็ได้ออกมาโพสต์โชว์ลอตเตอรี่งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พร้อมกับข้อความว่าพระเจ้าเพิ่งตรวจหนูถูกรางวัลที่สี่ดีใจไม่ไหวแล้วปีหน้าต้องปังกว่านี้